สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็มาสวนเนาะ ไม่ได้มาเมื่อวานวันหนึ่งจ้ะ เพราะว่า <coughs> จอยไม่สบายเนาะ เป็นหวัดค่ะ มันแบบอากาศที่อังกฤษช่วงนี้เพื่อนๆ กลางวันภายในอาทิตย์นี้นะมันร้อนมากจ้ะนะ สิบแปด สิบเก้า องศาเมื่อวานก็ สิบเก้า องศาจอยไม่ได้มาจอยป่วย เอเป็นหวัดจ้ะนะ มาทำสวน มามาทำสวนก่อนไปทำงานแล้วก็วัน ที่ว่ามาผสมดินเอาไว้ปลูกผักอะจ้ะนะ แดดมันร้อนไงสำหรับจอยจอยเป็นคนขี้ร้อนอยู่แล้วนะ จอยก็เลยเป็นหวัดจ้ะช่วงนี้คนก็จะเป็นหวัดเยอะนะก็ไปตรวจโควิดแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ติดโควิดจ้ะเพราะจอยไปไปตรวจแบบว่าเข้าห้องแลบอะเพื่อนๆนะตรวจเชื้อให้แล้วก็ส่งไปที่ห้องแลบให้เขาเช็คอะก็ไม่ได้ติดจ้ะนะผลออกมาก็เป็นลบ แต่ก็เป็นหวัดเพราะช่วงนี้จะเป็นโรคภูมิแพ้กันจ้ะเพื่อนๆนะจอยจะมาอธิบายเรื่องว่าบางบางทีเพื่อนๆหลายๆคนก็แนะนำให้จอยแบบว่า เกี่ยวกับหน้าเนาะกับที่ว่าจอยคันอะนะเกี่ยวกับผิวหน้าจอยอะ สมัยก่อนจอยไม่เคยแพ้อะไรนะเพื่อนๆนะพอแต่พออายุเราอะเริ่มมากขึ้น นะการที่ว่าเราจะกินอะไรจะทาอะไรหรือ หรือจะอะอะกับ กับทุกอย่างอะจ้ะนะมันเป็นภูมิแพ้มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเซลล์หรือเปล่านะเซลล์ร่างกายเซลล์ผิวหนังเรานะ ไอ ภูมิต้านทานของร่างกายของเรามันก็เปลี่ยนไปตามอายุเนาะ เลยจ้ะเพื่อนๆก็แนะนำว่าให้จอยเอาน้ำผึ้งมา มาผสมกับไอ้ไข่ขาวกับไอ้อะไรนะกับมะนาวอะไรเงี้ยทาฟอกไอ้พอกอะไรนะ หมักหน้าเอาไว้พอกหน้าเอาไว้อย่างเงี้ยจอยเคยทำทุกอย่างแต่สมัยก่อนจอยทำทุกอย่างจอยจะบอกว่าผิวหน้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะผิวคนแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพื่อนๆจอยเป็นคนที่ผิวบางจ้ะแพ้ง่ายจอยจะเป็นคนที่แพ้ง่ายจอยรู้ตัวอยู่ จอยจะเป็นคนที่ว่าแพ้ขนสัตว์เดี๋ยวจอยจะให้ดูยานะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน จอยอ่ะจะแพ้ขนสัตว์นะขนสัตว์ทุกชนิดแมวหมาจอยแพ้หมดจอยถ้าถ้าว่าขนมาปุ๊บจอยจะ เป็นตุ่มเหมือนลมพิษอะจ้ะเริ่มขึ้นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ขึ้นนะจะฝั่งนี้เริ่มใต้ใต้ตาอะไรเงี้ยมันจะบวมขึ้นบวมขึ้น แล้วก็ ภูมิแพ้เกสรดอกไม้เกสรต้นไม้นะฝุ่นละอองจอยแพ้เนาะ แล้วก็ มันมันมีหลายอย่างที่แพ้จ้ะนะแล้วน้ำผึ้งจอยก็แพ้น้ำผึ้งด้วยจอยจะบอกเพื่อนๆว่าทำไมจอยแพ้น้ำผึ้งเพราะว่าน้ำผึ้งนะ มันเป็นการของไอ้น้ำผึ้งอ่ะพี่เพื่อนๆก็รู้อยู่ว่าผึ้งไปผสมเกสรดอกมุงดอกไม้นะมันก็มาทำเป็นน้ำผึ้งใช่ไหมล่ะนะมันก็เหมือนกับผสมเกสรหลายๆอย่างนะจอยก็แพ้จ้ะนะจอยจะมาดื่มน้ำพุงน้ำผึ้งผสมมะนาวแก้เจ็บคอไม่ได้เพื่อนๆยิ่งจอยดื่มจอยยิ่งคันคอยิ่งไอยิ่งแพ้นะก็เหมือนบางคนอ่ะกินถั่วไม่ได้กินแป้งไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ไม่ได้กินโซเดียมไม่ได้เพื่อนๆแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่จอยก็ขอบคุณที่เพื่อนๆที่เป็นห่วงจอยเนาะที่บอกออกมา แนะนำว่าไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ดี แต่ว่ามันดีสำหรับแต่ละบุคคลเพื่อนๆมันไม่ใช่ว่าจะดีสำหรับทุกคนเสมอไปเนาะแต่สำหรับจอยจอยจะบอกกับเพื่อนๆเอาไว้ว่าจอยเป็นคนแพ้น้ำผึ้งนะแพ้ขนสัตว์ แพ้เกสรดอกไม้ เกสรต้นไม้นะจอยเป็นคนแพ้จ้ะนะแพ้นี่คือตุ่มขึ้นลมพิษขึ้นขนาดผึ้งต่อยจอยอะสมัยก่อน สมัยเป็นเป็นเด็กๆก็ไม่แพ้ถึงขนาดนี้นะสมัยเนี้ยอะผึ้งต่อยจอยเมื่อปีที่แล้วเนาะเนี่ยต่อยแขนแต่มาบวมหน้าจะเป็นลมพิษขึ้นหน้าบวมเป็นอาทิตย์เลยนะเพื่อนๆกว่าจะยุบนั่นแหละนะการแพ้ของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ช่วงนี้จอยก็จะกินยาไอ้นี่จ้ะอันตี้มิสอะไรเนี่ย ตัวอย่างจอยก็อ่านไม่ไม่ออกนะจอยจะกินยี่ห้อนี้เพื่อนๆเพราะว่าอันนี้มันจะบอกไว้ว่าแก้ขนมันจะมี ขนสัตว์นะจะมีรูปสัตว์รูปขนสัตว์ขนแมวขนหมาเกสรดอกไม้พวกผึ้งพวกแบบว่าต้นช่วงที่ว่าเขาตัดข้าวอ่ะเพื่อนๆตัดข้าวบาเล่ตัดวิชที่เนี่ยนะ มันก็จะมีฝุ่นละอองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะปลิวมันทำให้เราแพ้เหมือนกันจาม จามคันตาน้ำมูกไหลนะการแพ้นี่มันไม่ใช่แบบแพ้แบบ นิดๆหน่อยๆนะเพื่อนๆมันแพ้มากแพ้บางทีเป็นจนแบบว่ามองไม่เห็นคันตาระยิบระยับอย่างเงี้ยอืมนะแพ้มาก นะแล้วก็ เหมือนกับเป็นลมพิษแบบว่า ผื่นคันจ้ะนะผื่นคันอะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้ตัวนี้จะดีหน่อยแพงจ้ะตัวนี้จะแพงหน่อยนะมีอยู่สามสิบมีอยู่สามสิบเม็ดนะกินวันละเม็ดกินมากก็ไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไปแต่ว่ามันก็ต้องกินอ่ะเพราะว่าคนที่นี่เขาก็กินเหมือนจอยนะไม่ใช่ว่ามีแต่จอยกินนะฝรั่งฝรั่งหลายคนมากบางบางทีเพื่อนๆมาอยู่อังกฤษนะถ้า สาวๆไทยเพิ่งแต่งงานกับฝรั่งหรือมีแฟนเป็นฝรั่งอังกฤษเนาะแล้วมาแล้วก็มีอาการแพ้ นะแพ้เกสรดอกไม้แดดดีอย่างเงี้ยเกสรพัดปลิวมาอย่างเงี้ยเราแพ้เราแพ้อย่างเงี้ย ไปหาซื้อตัวนี้จ้ะนะมีทุกที่มีตามบูธ ซุปเปอร์ แล้วก็ร้านขายยาตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปจ้ะนะมีตัวนี้แต่แพงหน่อย แต่ก็ดีจ้ะบางคนก็ซื้อแบบถูกๆก็ได้มันมีแบบถูกๆด้วยจ้ะนะ นั่นแหละจ้ะจอยก็มาเนี้ย มาอธิบายเนาะบางทีเราก็ การเขียนของจอยมันมันถ้าเขียนถ้าจอยเขียนอะไรดูมันจะดูแรงอะเพื่อนๆคือเราอธิบายดีกว่าเนาะอธิบายนั่งอธิบายอย่างนี้ดีกว่าแต่จะไม่ให้นั่งอธิบายทุกทุกทุกรอบที่เขาพูดก็ไม่ใช่อะเพื่อนๆต้องเราต้อง ต้องดูมั่งคลิปอะนะ เพราะว่า จอยก็ไม่ใช่มีเวลามานั่งทำแต่ YouTube นะเพื่อนๆนะจอยก็มีงานหลักมีทุกอย่างอะจ้ะมีเวลาจอยก็ตอบไม่มีเวลาจอยก็เอาไว้เอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยเนาะต้องเข้าใจกันเนาะเพื่อนๆนะว่าจอยก็มีงานมีการทำเพื่อนๆนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวมาดูผักกันจ้ะจอยจะพามาดูผักนะคิดถึงสวนไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ย มาหามาดูพงดูผักกันจ้ะผักจอยก็เริ่มงามแล้วเพื่อนๆ
มาดูในนี้กันจ้ะดูแล้วดูอีกเนาะเพื่อนๆนะ มีเพื่อนๆบางกลุ่มเขาก็อยากเห็นผักเนาะว่าจอยผักจอยเป็นยังไงมั่ง อันนี้ต้นคะน้าจ้ะเดี๋ยวอีกไม่นานก็ตัด เอาไปกินได้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวมีมีเวลาว่างจอยก็จะเข้ามา แยกต้น ไอ้นี่ขึ้นช่ายอีกจ้ะนะจอยจะปลูกขายในกระถางนะเหมือนกระถางนึงนี่ประมาณห้าปอนด์หกปอนด์อย่างเงี้ยจ้ะอย่างเงี้ยกระถางใหญ่อย่างนี้ไปเลยอย่างเงี้ยนะ เนี่ยจ้ะ นะจอยก็ จะขายยกกระถางงี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในยอร์กในลีดจะขับรถมาซื้อได้จ้ะกระถางหนึ่งใหญ่นะเพื่อนๆนะห้าปอนด์หกปอนด์นี่คือตัดกินได้ตลอดปีจ้ะไม่ต้องคือตัดเขาอย่าไปถอนเขาไงนะตัดเขากินได้เรื่อยๆเอาไว้ในบ้าน ก็ได้จ้ะ แล้วก็อันนี้ก็ หอมจอยจ้ะเนี่ยเห็นไหมกำลังขึ้นจ้ะเพราะว่าถ้าจอยเอาไว้ข้างนอกอ่ะตอนที่ว่ามันมีแต่ดินอ่ะ นกอ่ะเพื่อนๆนกมันมาโกยดินหากินไส้เดือนเนาะแล้วทีเนี้ยมันก็จะจิก หัวหอมของจอยอ่ะออกทิ้งหมดจ้ะนะนกที่นี่มันมันมันช่วยอยู่มันช่วยรื้อดีอยู่จ้ะนู่นก็คือ ผักชีจ้ะผักชีในกระถางก็เริ่มโตแล้วจ้ะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็คือ ไอ้นี่นี่แหละจ้ะนะ ขึ้นช่ายอันนี้ก็เหมือนกันจอยก็ขายห้าหกปอนด์กับต่อต่อต่อกระถางนะกระถางใหญ่นะเพื่อนๆนะ ถ้าใครจะซื้อก็มาเด้อจ้ะเด้อ เปลี่ยนจากการขอกินฟรีขอเป็นเงินค่าปุ๋ยค่าดินแทนจ้ะค่า ทำงานทำมันเนาะ นี่ก็ผักสลัดแก้วจ้ะ อันนี้ก็ผักสลัดแก้ว วันนี้กี่องศาในนี้ประมาณสิบองศาจ้า เห็นไหมเพื่อนๆกำลังขึ้นจ้ะ ไอ เขาเรียกไอ้คะน้า เห็นไหมเพื่อนๆเอ้ยงาม กุ้ยช่ายจ้ะต้นอวบๆเลยจ้ะ นี่ กินกับไอ้นี่เนาะผัดไทยเพื่อนๆ กินกับผัดไทยกินกับไอ้ส้มตำอย่างเงี้ยจ้ะนี่ ทำขนมกุ้ยช่าย ต้นเขาจะอวบมากจ้ะ ปลูกครั้งเดียวแล้วเม็ดเขาร่วงเขาก็จะขึ้นเยอะแยะเลย นี่ ดินจอยก็ใส่ไว้ประมาณนี้จ้าให้ดูแล้วดูอีก <laughs> คนชอบสวนก็จะประมาณนี้ละจ้านี่ต้นหอมกำลังขึ้นผักสลัด อันนี้ก็ผักชีจ้า ในนี้เขาจะออกเหลืองๆเนาะเพื่อนๆเนาะ มีอยู่มีอยู่สี่กระถางจ้าเดี๋ยว ช่วงที่จอยเอาก้ามะเขือมานะเพื่อนๆนะจอยก็จะย้าย ย้ายเนี่ยผักชีออกมาไว้ข้างนอกจ้ะเพราะผักชีนกเขาไม่จิกแน่จ้ะแต่ตอนนี้อากาศมันยังติดลบกลางคืนอยู่จ้ะนะกลางวันร้อนมากกลางคืนนี่แบบเย็นเป็นน้ำแข็งจ้ะ ไอ้กระถางที่จอยเอามาใส่ปลูกผักชีคือกระถากระถางไอ้รีไซเคิลนะเพื่อนๆนะรีไซเคิล เอาไว้ใส่ขยะนั่นแหละจ้ะ จอยเอาผักเสี้ยนฝรั่งมามาปลูกแถวนี้ดอกเขาร่วงกำลังจะงอกเนี่ยเพื่อนๆนะ มันไอเราปลูกของที่ว่าเราชอบกินดีกว่าเรามาปลูกหญ้าเพื่อนๆจอยจะบอกไว้ก่อนบางคนนี่ปลูกหญ้าทำไมไม่รู้เนี่ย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 เหมือนเนี่ยเหมือนฝั่งเนี้ยปลูกหญ้า ปลูกหญ้าแล้วก็มาเป็นภาระของจอยทีเนี้ย อันนี้ ขึ้นช่ายอันนี้ก็อวบมากอันนี้กินได้แล้วจ้า ตัดเอาจะไปถอนเขาต้นดอกไม้จอยก็ เริ่มงามจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวพี่ทรายมาจอยว่าจะให้พี่ทรายเอานี่ไปปลูกเนี่ยเพราะว่าจอยชำเอาไว้ให้พี่ทรายเขาจ้ะแบ่งให้พี่ทรายเขาไปปลูกใส่กระถางเอากูดกูดเบอรี่จ้ะ นะให้พี่ทรายเขา เอาไปปลูก จอยก็ มาสวนก่อนไปทำงานนี้ทุกวันจ้ะ นี่ก็ คะน้าจ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆ ไอเขาเรียกไอ้นี่ ผักชี อันนี้คะน้าเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วจ้ะ จอยไม่ได้ถอนทิ้งนะเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยก็เอาเอาไว้ผัด ก็อร่อย ในเนี้ย มันไม่งามจ้ะนะ มันไม่งามแต่ว่า ก็ปลูกมาแล้วก็นะทำไงได้จะไปถอนทำไมอะเพื่อนๆต้นงามมันก็งามจ้ะต้นไม่งามมันก็ไม่งาม ตะไคร้ ตะไคร้กำลังกำลังโผล่ ใบบัวบกไทยจ้ะนี่ นี่ก็มะเขือที่จอย ได้เอามาทดลองเป็นหน่วยกล้าตายอยู่ในสวนจ้ะพริกด้วยนู้นพริก ยังอยู่จ้ะยังไม่ตายเนาะ แต่ต้องดูภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยจ้ะนะ อาทิตย์หน้าอากาศจะกลับมาเย็น มาเหลือ หกเจ็ด องศาจ้ะกลางคืนนะอากาศจะกลับมาเหลือ หกเจ็ด องศาตอนกลางคืนน่ะเพื่อนๆกลางวันก็ประมาณสิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด องศาประมาณเนี้ยจ้ะ ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเพื่อนๆ เป็นหวัด หมอกลง หมอกลงหนา ก็มาสวนอย่างเงี้ยทุกวันนะจ๊ะ ถ้าว่าจอยไม่ไอเนี่ย ไม่สบายก็ไม่ได้มาแค่วันเดียวหรือว่ามีธุระไปที่อื่นจอยก็ไม่ได้มาเนาะ เนี่ยจ้ะก็มา มาวันนี้วันพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมาไหม จอยก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ว่าสนใจและติดตามการทำสวนผักของจอยเนาะเพราะว่าจอยก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนี่แหละจ้ะนะไป ไปทำงานเข้าสวนเนาะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวกับเพื่อนฝูงมั่งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะจอยก็ขอบคุณทุกคนที่ว่า ให้กำลังใจจอยมาตลอดเนาะ สำหรับกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆ นะ จอยก็ไม่รู้จะพูดยังไงจอยเป็นคนที่แบบพูดไม่ฉะฉานจ้ะเพื่อนๆนะโอเคยังไงจอยก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆจ้ะนะขอบคุณมากๆสำหรับคอมเมนต์การกดไลค์การกดติดตามโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ